ป๋าขับรถมาจากที่ไหนครับ
มาจากอำเภอนาดีปราจีนบุรีครับ
นะครับ ก็อันนี้จะให้ป๋าลองหมุนพวงมาลัยครับ ไม่ต้องติดเครื่องนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ดีมากเลยรู้สึกดีมากดีกว่าเก่าขึ้นเยอะเลย
ดีนะครับ ไมตี้เอ็กนะครับคันนี้เครื่องอะไรครับ ฟังเสียงโอ้โห
เครื่องวีโก้ครับพี่
วีโก้ด้วยนะ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นไงบ้างครับ ก่อนที่จะมาติดตั้ง
ก่อนนี่หนักมากเลยพี่พอติดตั้งไปนี่รู้สึกว่าโอเคเลยพี่
โอเคเลยนะ ลองหมุนพวงมาลัยโชว์หน่อยได้ไหมครับ นะครับ มือเดียวก็เลี้ยวได้นะครับ นะฮะโอเคนะฮะ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมี Mighty X นะครับ วัยรุ่นยุค 90 นะครับ แต่งเต็มเลยนะครับคันนี้ พี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่อยุธยาครับ
อยู่อยุธยาเลยนะครับ เดินทางมาฉะเชิงเทรานะครับ เพื่อมาติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ
ใช่
พี่ทดลองขับขี่หรือยังครับ
ทดลองแล้ว
เป็นยังไงบ้างครับ
สบายกว่าเก่า
รบกวนพี่ขึ้นรถหน่อยครับ ขึ้นไปนั่งเลยครับพี่จากติดตั้งแล้ว
ขับสบาย
อันนี้มือเดียวก็เลี้ยวได้นะครับ ปกติแล้วพี่จะเลี้ยวกี่มือครับ
มือนี่แหละ
นะฮะ
กว่าจะเลี้ยวได้ก็อีกนาน
นานเลยนะครับ ยิ่งรถใหญ่รถหนักด้วยนะครับสวัสดีครับ ส่งงาน Mighty X อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเจ้าของรถ
ดีครับเบา
เบานะครับ
ครับผม
ลองไปขับดูแล้วเป็นไงครับ
ขับแล้วเบาเลย
เมื่อก่อนเป็นยังไงบ้างครับ
พี่
นะลองมือเดียวก็เลี้ยวได้ลองโยกให้ผมดูหน่อย นะครับสวัสดีครับ ส่งงาน Toyota Hilux Mighty X อีกหนึ่งคันนะครับสวัสดีครับพี่ผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับ พี่มาจากที่ไหนครับ
อ๋อปราจีนบุรีครับ
นะครับ ลูกค้าปราจีนเยอะเยอะมากเลยนะครับ พี่ลองขับแล้วเป็นไงบ้างครับ
อ๋อใช้ดีมากเลยครับผม
นะครับ
ดีกว่าเดิมเยอะครับ
ครับลองหมุนพวงมาลัยให้ชมหน่อยครับ มือเดียวก็เลี้ยวได้นะครับ เป็นไงครับพี่
อ๋อดีกว่าเดิมเยอะเลยพี่
นะครับกับเงินที่ต้องจ่ายคิดว่าคุ้มค่าไหมครับ
อ๋อคุ้มค่าครับ
นะครับขอบคุณพี่มาก ส่งงานนะครับ Toyota Mighty X อันนี้รถบรรทุกวัว ที่อะไรดูครับ เป็นไงบ้าง คนละเรื่องเลยไหม
ครับผม
ฮะ เอาเลย นะฮะสบายเลยนะฮะขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ไปแล้วนะครับ เกาไว้ไม่เกี่ยงนะครับ ติดได้หมดนะครับ วันนี้ส่งงาน Mighty X อีกแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่เจ้าของรถครับ มาจากที่ไหนครับ
มาจากบางใหญ่ครับผม
บางใหญ่นะครับนนทบุรีใช่ไหม
นนทบุรีครับ
นะรถก็อารมณ์ดีนะครับ ไม่มีปัญหาพี่ลองมือเดียวก็เลี้ยวได้ลองโชว์หน่อย นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
ก็ต่างจากของเดิมเยอะเลยของเดิมนี่โหนทั้งตัว
นะฮะ นี่เจ้าของรถนะครับพี่ครับลองหมุนพวงมาลัยดูหน่อยครับ คันนี้ล้อขอบ18นะครับเป็นไงครับพี่ เบานะ
เบากว่าเดิมเยอะเลยครับ
คนละเรื่องกับตอนมานะครับ
ครับผม
ได้โอเคพี่เดี๋ยวลองไปขับดูนะฮะใช้ Facebook ว่าอะไรครับผม
ไอ้บอกแกครับ
ไอบอกแคร์นะครับลองดูครับตอนมาเป็นยังไงบ้างครับพวงมาลัย หนักหนักมากนะครับพี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ นะฮะลองโชว์ให้ดูหน่อยครับมือเดียวก็เลี้ยวได้นะครับ ควงขวาสุดเลยครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จมือเดียวก็เลี้ยวได้นะครับ ลุงครับลองหมุนกุญแจดูครับไม่ต้องติดเครื่องนะครับ ครับจะรอประมาณ3วินาทีนะครับเอามือเดียวพอครับมือเดียวก็ควงได้แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับเบาไหมครับ
เบาครับเบา
นะครับดีกว่าตอนเมื่อก่อนนะครับ
ดีกว่าเยอะ
ได้ครับดีกว่าเยอะนะครับทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าดีกว่าเยอะนะครับควงเยอะๆเลยครับเดี๋ยวขอดูติดตั้งพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อันนี้หมุนโชว์ให้ดูนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่
นิ่มกว่าเดิมครับ
นะมือเดียวก็เลี้ยวได้นะครับ
เร็วเร็วได้ครับ
นะครับ นะฮะอันนี้พี่มาจากที่ไหนครับ
กรุงเทพครับผมกรุงเทพครับ
มาจากกทมนะครับ
ครับผม
ตรงแล้วครับ นะฮะ ครับโอเคนะครับพี่หมุนง่ายนะครับ
ครับผม
ครับครับ